สวัสดีครับสวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนนี้พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับหากใครสนใจก็ไปลุยกันได้นะครับไปดูเลยดีกว่าครับสามทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับตีหนึ่งครึ่งคืนนี้นะครับฟุตบอลเพลย์ออฟของลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นเกมเลกแรกครับวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมอย่างแซงเอเตียนนะครับกับทีมอย่างเม็ดนะครับสำหรับแซงเอเตียนครับเจ็ดเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการนะครับแพ้คู่แข่งนัดเดียวเท่านั้นครับแล้วก็สถิติในการเล่นในบ้านนี้สวยหรูเลยครับแปดเกมหลังสุดชนะไปเจ็ดเสมอไปหนึ่งไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับฟอร์มการเล่นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างเม็ดซึ่งสี่เกมหลังสุดในการลงเล่นครับแพ้รวดทั้งสี่นัดครับส่วนสถิติในการออกไปเยือนก็ไม่ดีนะครับสี่นัดหลังสุดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามคู่นี้นะครับก็ถือว่าแซงเอเตียนฟอร์มกำลังสดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมั่นใจด้วยที่สำคัญเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าแซงเอเตียนเล่นในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในเกมนัดนี้นะครับคู่นี้เชียร์แซงเอเตียนไปได้เลยนะครับ มาถึงคู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับก็เป็นบอลเพลย์ออฟเหมือนกันนะครับของศึกเซเรบีหาทีมเลื่อนชั้นนะครับขึ้นสู่ฟุตบอลเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับวันนี้นะครับก็เป็นการเจอระหว่างเครโมเนเซ่นะครับทีมอันดับที่สี่เจอกับเวเนเซียทีมอันดับที่สามนะครับคู่นี้ให้เชียร์เครโมเนเซ่ไปได้เลยนะครับสำหรับเครโมเนเซ่ครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับไม่แพ้กับใครเลยครับชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองส่วนสถิติในการเล่นในบ้านนะครับสามเกมหลังสุดฟอร์มดีมากครับชนะคู่แข่งมาสามเกมติดต่อกันนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างเวเนเซียซึ่งสี่นัดหลังสุดนะครับชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งส่วนสถิติในการออกไปเยือนห้าเกมหลังสุดก็ไม่ดีเลยครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับคู่นี้นะครับในฤดูกาลปกติที่เจอกันนะครับในศึกเซเรียบีอิตาลีก็ถือบอลแบบบ้านใครบ้านมันแหละครับดังนั้นเกมนี้ดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ครับและเกมนี้เล่นในบ้านเครโมเนเซ่ด้วยเชื่อว่าเล่นในบ้านเกมนี้เครโมเนเซ่น่าจะเก็บเกมแรกไปก่อนได้แหละครับคู่นี้เชียร์เครโมเนเซ่ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับให้เชียร์ทีมอย่างวาลูเรกยาวิกทีมอันดับที่สามไปได้เลยนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างเซนจานานทีมอันดับที่สี่ครับสำหรับวาลูนะครับเจ็ดนัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไปห้านัดเสมอไปสองไม่แพ้เลยครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดีมากแล้วก็ห้านัดหลังสุดในการลงเล่นในบ้านตัวเองครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับโดยรวมฟอร์มการเล่นถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างเซนจานานนะครับซึ่งห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติในการออกไปเยือนไม่ค่อยดีครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองคู่นี้ครับย้อนกลับไปดู Head to Head สี่นัดหลังสุดที่เจอที่บ้านของวาลูปรากฏว่าวาลูนะครับชนะทั้งสี่เกมรวดเลยเลยครับดังนั้นเกมนี้นะครับถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าวาลูนะครับเล่นในบ้านน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าคู่นี้เชียร์วาลูไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ย้ำอีกทีครับตีหนึ่งครึ่งครับบอลเพลย์ออฟของศึกลีกเอิงฝรั่งเศสให้เชียร์แซงเอเตียนครับตีหนึ่งครึ่งอีกคู่หนึ่งครับเพลย์ออฟของเซเรียบีอิตาลีนะครับให้เชียร์ทีมอย่างเครโมเนเซ่ครับแล้วตีหนึ่งตรงนะครับอีกคู่หนึ่งครับบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับให้เชียร์ทีมอย่างวาลูเรกยาวิกไปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ